ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
ภาพหนูโทรศัพท์
ไม่ได้นัดหมาย บุญก็มายิ่งใหญ่
สาธุวันนี้คุณตาได้ถวายผ้าไตรถวาย
ตรงนี้นะ
บ้านหนึ่งหลังที่บ้านโคกกลาง
เสนา ถวายบ้านและที่ดิน
ถวายบ้านและที่ดิน
เพื่อให้ สงฆ์ได้เอาไปใช้ทำประโยชน์สร้างเสนาสนะที่วัดป่าภูโพ
ที่ดินว่างเดี๋ยวจะมี
ดินก็ยากไอ้ก็จิกเต้าบ้านมือปีปีดบีบโอ้อาลูเอาเธอเป็นกายอ้อยให้
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมให้ถวายที่ดินในตอนที่ พระเจ้าพิมพิสารเนาะ
การถวายของสงฆ์ประเคนนะครับสามารถยกประเคนได้ด้วยมือเลย นะครับไม่ต้อง ผู้หญิงก็ประเคนได้ผู้ชายก็ประเคนได้ครับ อาจารย์มหาบอกว่าไม่ต้องใช้ผ้ารับประเคนก็ได้นะ การรับประเคนของโยม แต่ก่อนโยมไม่รู้อุ้ยหลวงพ่อ ต้องใช้ผ้าเดี๋ยวนี้โยมรู้แล้ว ผู้หญิงก็ประเคนได้ผู้ชายก็ประเคนได้ครับบางคนว่าพูดประเคนไม่ได้พระจับเป็นอาบัติอาจารย์มหายืนยันแล้วนะไม่ได้ประเคน ด้วยพิศวาสเสน่หานะครับไม่มีอาบัติเราถวายด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ก่อนคลายจะนับไหม อะไรประเคนนางได้ลูกมาที่จ้ะ
โอ้ยขึ้นเสียงเลยแล้ว ช็อกเลยอะเนี่ยนางปี
วาริวังหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติราโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภาวะพิวาทนาสิเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง